แคทนี่นี่
เอา
นี่โห เอาเลยยี่สิบสี่ล้าน
จากยูทูบเบอร์มาเป็นคนขายลอตเตอรี่นะครับ ตอนนี้
อาชีพใหม่ฮะ ของหนู
ช่วงนี้เฮ็ดเบิร์ดแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมมาเลือกใหม่เด้ออันนี้อันนี้ยังบอกเด้อ
อันนี้บออันนี้บอบอใจ
อันนี้บออันนี้บอ
บอใจอย่างเดียว
เอาให้เอาให้เอาให้
อันนี้บอเด้อนี่เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกไหม เดี๋ยวสิมาเบิ่งใหม่
จริงว่าป๋าเด้อ
เขาก็อยู่กลางสายฝนนะวะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าร่มพร้อมกัน
โหดูนะครับ มาแป๊บเดียว
เบิ้งเบิ้งครับ
มาแป๊บเดียวได้เงินเป็นพันแล้ว
โอ้
เกินไปเด้อนะ
เกินไปเยอะ
เอาไปเลยทั้งสอง
เจ้าเกินไปเด้เจ้าเกินบ้านแต่ไม่การยัดเยียดอีกไหม ไม่ไงเป๊ะ
มันมันหลุดสองเอาไปเลยสอง
มันเปียกฝนเหรอยาย
จนแล้วเขาจะไปลบ
มัน เปียกฝนเลยยาย
ได้ปะนี่
อันนี้มันบ่เปียก
เอามาขอไปเล่นบ้านเนาะ
นั่นแล้วคนที่ไปลบฝนนี่มันแม่
เอาแล้วนะพี่เป้
จ้า
ไอ้ที่เด้อยังไงบ่
อยู่ข้างในมันสู้คนละอยู่
เอสเนี่ย
สู้คนละอยู่เมื่อกี้
กระเป๋าตังค์อยู่นู่น
หาลบฝนก่อนแม่สองคือกัน
โอ้มันก็เกินไปพูดโอ้แม่ค้าแม่ ยัดเยียดข้าขนาดเราเจ้าเนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่ว่ามีรายได้แม่ว่ามีเงินเดือนพี่เป้วางยา
ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ อย่าไปบ้าอย่าไปบอกกับยายเป้นะครับ
โอ้ยแม่
ของคอยเอาไปคอยกติบอกกันล่ะคอยให้ได้จ่ายเงินเพิ่นอยู่
พี่เป้มา
เดี๋ยวเดี๋ยว ยาย
ทนายแคทพร้อมโอนนะครับ
เดี๋ยวถึกเดี๋ยวถึกอ่าเดี๋ยวถึกเดี๋ยวผมติจ่าย โอเคป่ะ
ฮะ
ถือผมจ่ายนะ
ผ่านเลยเนี่ย
ถือกับผมจ่ายเอาป่ะ
พี่เป้พี่เป้พื้อออกไหม
คือออกไหม
กลางออกกลางออก
กลางออก
แต่อาจจะเอาจริงแล้ว
เออเอาจริงนะคราวนี้ไปหา
หอบแรงซะไปเลย
หอบแล้วแล้วเดี๋ยว
จะกลับมาเดี๋ยวเรียกออกเกี่ยวกัน
เฮ้ยเอาไปทิ้งไม่นาบ้าน
เอาเอาของคนเฮียของคนเฮียจ้าจ้าข้างล่างเฮีย
โอ้โหเป็นที่ได้ไปดิที่ที่ไหนเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ พี่เป้ก็มาขายลอตเตอรี่นะครับ มัดมือชกนะครับ
มัดมือชกครับผม
มัดมือชก
จักคนใส่อีหยังดู
นี่นะผมก็ได้ อันนี้ผมเลือกผมเลือกอันนี้ผมเลือกเอง
เอาผมก็เหลือกันนะ
ไม่จะเอาสองแปด
จะจ่ายเงินไป
ใจแล้ว
จะจ่ายเงินไป
เนี่ย
เข้าท่านจะจ่ายเงินให้กัน
จะเอาสองแปดแต่มันไม่มีก็เลยเอาสองเจ็ด
ถือเราเขาก็จ่ายถ้าบ่ถือก็แล้ว
ถ้าถูกหกล้านนะครับ
จ้ะ
ถ้าถูกหกล้าน
ใส่หกล้านสิบสองล้านตัวคนนะ
เออแม่นเอาสองใบอ๋อมันเลขเดียวกัน ถ้าถูกสิบสองล้านครับ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะครับ
แม่ได้แล้วแหละสิบสองล้าน
แม่ได้ตัวไหน
แม่ได้อันนั้น
โซแน่โซแน่อย่าอย่าอูไปผู้เดียวนะ
ได้ใบเดียวกัน
ไหนดูหน่อยครับ
มันหลุดเอง
โอ้เลขเดียวกันด้วยเนี่ย
เอง
เลขเดียวกันสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ดโอ้
เลขท้ายเลขท้าย
ขอบคุณค่ะ
แม่ของพี่
รับแบบแบบใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้คุณคุณทนายแคทแบบตั้งใจที่อยากจะซื้อแล้วโดน
แปดสี่นะครับของยายหมอนนะครับ
เอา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 พูดความจริงครับ
น้องแคท
พูดความจริงครับ คุณเป็นทนายไม่ควรพูดโกหกนะครับ
น้องแคท
แบบตั้งใจอยากจะซื้อซื้อโดนบังคับ
น้องแคท
เอาให้เพื่อนบอกก่อน
ให้ภาพ
พี่เป้ให้พูดให้พูดก่อน
ภาพชี้แจงนะคะ
อ๋อให้ภาพชี้แจงเองนะครับ
คลิปนี้เป็นหลักฐาน
ประจำ คลิปนี้เป็นหลักฐานนะครับว่าคนคนนี้อันตรายสำหรับ
คลิปนี้เป็นหลักฐาน
จ้า
สำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ
นั่นแหละ
เหมาลอตเตอรี่เข้าไป
โดนยัดเยียดครับเราก็ไม่จ่าย
เมื่อวานเห็นไลฟ์สดอยู่ขาย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
วันนี้ลงพื้นที่เลยนะครับ
subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ
ถ้าเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะ
ถ้าหลังเลขออกนี่
ขาเลข
เก็บเงินไผนี่
เดี๋ยว
เก็บเงินขาเลขกัน
ไปลองไปบ้านแม่ผู้ใหญ่ โอ้ช่วงนี้จะกล้าขี้โกงบ่ได้ดีไปบ้านแม่ผู้ใหญ่ไหม
ป๊อดป๊อด
ถ่ายคลิปอยู่นะครับใครจะพูดอะไร
โกงใจ
ถ้าถ้าหลังเลขออกแล้วค่อยเข้าไป
ดูดูด้วยนะครับ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่
ค่อยเข้าไปถามในไลฟ์สดผมนะ
พี่เป้แคทไปแก้ไข Google AdSense
เบิ่งเลยยังเอามา เบิ่ง
เบิ่งไงเบิ่งไงเบิ่งไง
ก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
หื ม โว้ว
ป๊อดดิ
โว้
โอ้ยกลับงามๆกันนะกลับงามๆกันเลยสวัสดีงามๆกันเด้
หาเป๊ะ เป๊ะมันคือคือ
อ จ้ะ
คือเป็นแนวนั้น
เดินเร็ว
ที่เวลาแม่คอนี่ว่าเบิด โอ
ซื้อลอตเตอ้รี่ ซื้อลอตเตอรี่เพิ่น
ฮะ คุณ
อืมดิ ไปแม่ฝนตก
พี่เป้เดี๋ยว
จะอาร์ต
ไป
เดี๋ยวเอาตังค์สดให้นะ
จ้าไปเข้าไปหาลุงมัน
จ้าแล้วนะ จ้าแล้วนะเมื่อกี้นะ
จะอาร์ตก็ได้สามตัวเด็ดไปเอ้สามใบเด็ดไป
สองสองใบ
อ๋อสองใบเพื่อน เราลุ้นนะครับ เดี๋ยวเรา survey อีกสักหน่อยเราเข้าไปในบ้านเนาะ เมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ ตอนนี้กัปตันก็นั่งคุยอะไรไม่รู้นะครับกับ ลุงมนสายเฮงนะครับ ฝนก็กระหน่ำลงมาอีกรอบนึงเนาะ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ แล้วขอไปล่าง บิวต่อบิวอารมณ์ต่อนะครับเดี๋ยวบิวต่อสักหน่อย
ที่มีบอลนางก็ถือคนว่าไง
พูดอะไร โอ้โหมันเอาอยู่ด้วยนะ นี่ครับล่าสุด ฝนนะครับฝนนะครับฝนด้วยนะ ขาวๆนะไม่ใช่หมอกนะครับเป็นฝนนะครับ บรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับตอนนี้มี พายุเข้าทั้งวันนะครับฝนก็ยังตกโปรยปลายอยู่นะครับยังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุด ก็เป็นรายงานสถานการณ์ล่าสุดที่หน้าบ้านลุงพลเมื่อกี้ก็ มาเจอพี่เป้นะครับกินอิ่มพุงกลางนะครับ เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับเปลี่ยนอาชีพแล้ว เป็นคนขายลอตเตอรี่นะครับก็ได้อุดหนุนไปสองใบนะครับสองร้อยบาท ก็ถ้าถูกมาก็เดี๋ยวเอาไปทำบุญนะครับ เราไปทำบุญกันบางส่วนนะครับบางส่วน ก็รอรุ้นกันนะครับรอรุ้นกันว่าจะเป็นยังไงให้ให้ดูนะครับเผื่อ อยากมีคนตามนะครับทีแรกอ่ะ ทีแรกว่าจะเอาสองแปดนะครับไม่มีนะครับก็เลยได้ สี่หกสามศูนย์สองเจ็ดนะครับสี่หกสามศูนย์สองเจ็ดรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก สี่หกสามศูนย์สองเจ็ดนะครับสี่หกสามศูนย์สองเจ็ดรับไปสิบสองล้านนะครับนี่ ก็สาธุสาธุสาธุนะครับองค์ปู่ปาริจิต ล่าสุดเนาะ นี่นะครับ แม่หนหวยเขาก็หนหวยกับแฟนนะครับ น่าจะเดินทางกลับแล้วไปช้อปปิ้งนะครับ ได้ยังแม่
เข้าใจหยังเนี่ยเขาจะเอาหายเจ้าฝาก
อ๋อ ของฝากเนาะ
ของฝากกันพ่อใหญ่
สิกลับร้อยเอ็ดเลยป่ะเนี่ย
มาไปกินเขาที่โรงพยาบาล
อ๋อไป
วัดชาแนวถุงหนึ่งมันฝากกล้วยก็
พยาบาลมันขายก๋วยเตี๋ยวขายตำบักหุ่ง
ฮะ
บ้านพยาบาล
บ่ ตำหมู่บ้านเฮา
ครับ
เขาจะเอาฝาก รักยวง
ครับแม่เดินทางปลอดภัยครับ
โชคดีแล้วเจ้าก็ได้ครับ
ครับโชคดีครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ ครับผม นี่ครับล่าสุดเนาะสถานการณ์ล่าสุดแม่หนหวยกับแฟนนะครับเมื่อกี้ อันนี้ลุงมนสายเฮงก็ พายกระเป๋าปืนนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปยิงใครนะครับ
เห็นได้ข่าวว่ามีแม่ค้ามาใหม่ก็เลย ต้องขอ
โอ้แม่ค้ากับมัดมือสกเลย
ต้องต้อง เดี๋ยวติดลุง
มัดมือสกเลยลุงมน
ลุงจัดการด้วยไอ้พวก พวกไอ้ พวกแม่ค้า
<laughs> ดึงออกไปหนึ่งลุดสอง
พวกแม่ค้าไอ้ต่างถิ่นเนี่ยลุงจะจัดการอยู่ครับ
โอ้
อย่างเช่น
นี่ครับ ลุงมนเตือนนะครับ ลุงมนเตือน
นี่เตือนครั้งที่ครั้งที่หนึ่งนะอย่าให้มีอีกนะ
ฝากเตือนอ่ะฝากเตือนหน่อยฝากเตือนหน่อย ฝากเตือนหน่อย
นะ ฝากหน่อยนะครับ ไอ้ที่มาปนเปื้อนเปี้ยนแถวนี้นะครับได้ได้ข่าวว่ามามาไกลเลยนะมาจากธาตุ
อืม
นะมาจากธาตุพนมนะ
<laughs> ข้าต้อง
เป็นผู้หญิง
เป็นเป็นผู้หญิงด้วยไม่ไม่อยากออกชื่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันรู้ซะบ้างเนาะ
ให้รู้ซะบ้าง
ถิ่นใคร
ใช่
ใครเป็นเจ้าถิ่น
อืม ไม่งั้นเตือนแล้วนะไม่งั้นจะบุกถึงไอ้สัตร้านสแตนเลสเลยนะ
ครับก็ฝากถึงเจ้าของ
ชื่อคนชื่อชื่อ
ลอตเตอรี่นะ
ชื่อเป็นปอปลา
เจ้าของแผง
ชื่อเป็นปอปลา
เจ้าของแผงลอตเตอรี่นะ ฝากคลิปนี้ถึงด้วยนะครับ ลุงมนสายเฮงเตือนนะครับ
ขายที่อื่นไม่ว่าอย่ามาทับเส้นตรงนี้
ขับถนนนะครับ
ที่นี่อ่ะมันอยู่ยากถ้าทำไม่แน่จริงมันอยู่อยู่ไม่ได้
อยู่ยากนะครับ จุดเสี่ยง จุดเสี่ยงนะ
อย่าอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
จุดเสี่ยงนะ โอเคนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เตือนแล้วนะเราเตือนเราเตือนเราเตือนคุณแล้วนะเราเตือนคุณแล้วนะ